สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเย็นนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม เย็นนี้ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ บ่ายห้าโมงนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับจะพาเพื่อนๆมาดูรากทุเรียน รากทุเรียนเล็กนะครับที่ว่าเขาต้องการความชุ่มประมาณไหนนะครับ ที่บริเวณ รอบๆโคนต้นแล้วก็ห่างทรงพุ่มออกมานะครับบริเวณใต้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่า มันมันแต่ละพื้นที่นะครับมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ที่สวนผมเนี่ยก็คือมันเป็นดินที่ว่าดินที่ผมผสมนะครับ ก็คือ เมื่อวานนี้ผมให้น้ำไปนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ให้น้ำนะครับ เราจะมาดูกันว่าความชุ่มที่อยู่บริเวณโคนต้นทุเรียนกับที่บริเวณใต้ทรงพุ่ม จะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูทุเรียนต้นนี้แหละครับก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันชิงที่ผมไม่ได้อัปเดตนานนะครับ <laughs> นี่นะครับวันนี้มาอัปเดตกัน วันนี้ก็โตขึ้นเยอะนะครับนี่ เราจะไปดูนะครับว่าที่โคนต้นทุเรียน ที่รากทุเรียนชอบเนี่ยจะเป็นดินประมาณไหนนะครับ ที่ผมได้ทำการปลูกมานะครับ นี่นะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับ <laughs> มือสั่นนะครับเพื่อน อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆผมไม่ได้ให้น้ำนะครับผมไม่ได้ให้น้ำนะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเมื่อกี้ผมก็มาดูแล้วล่ะรอบหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า อ่านี่เป็นรากทุเรียนนะครับเพื่อนนี่รากทุเรียนนะครับนี่ขึ้นมาหากินนะครับนี่รากหากินเขานะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดินดินประมาณนี้นะครับเพื่อนที่โคนต้นนะครับนี่เนี่ยใช่หมดนะครับนี่รากทุเรียนนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับ ก็คือรากทุเรียนเขาไม่ต้องการดินที่ว่ามันมันแฉะไปนะครับเพื่อน แฉะแฉะเขาไม่ชอบหรอกครับเพราะว่าเขาจะชอบดินประมาณนี้นะครับอ่าแต่ลึกลงไปประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยมันก็จะชุ่มหน่อยนึงนะครับอ่าก็คือเป็นดินที่ผมผสมนะครับอ่าดินดินที่ผสมนะครับ อ่าต่อไปเราจะมาดูที่อ่าบริเวณ อ่าใต้พงหญ้านะครับใต้พงหญ้าที่บริเวณใต้ทรงพุ่มเขานะครับ นี่นะครับเกี่ยวกับการไว้หญ้านะครับตอนนี้ผมก็ตัดตัดให้นะครับตัดให้แดดมันส่องถึงนะครับแต่ตรงนี้มันจะหนาหน่อยมันเป็นหญ้านี่นะครับนี่แต่แดดก็ส่องถึงอยู่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่นะครับ อ่าตรงพงหญ้าเนี่ยความชุ่มก็จะเก็บได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีหญ้านะครับ อ่าแดดมันส่องส่องก็จริงแต่ว่าหญ้าเขาจะเก็บความชุ่มให้นะครับ นี่นะครับความชุ่มเขานะครับเพื่อนนะนี่ เนี่ยนี่นะครับนี่ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยบีบมันติดกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะนี่เนี่ย อ่านี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูรากทุเรียนนะครับทีนี้ รากทุเรียนเขาต้องการนะครับ อ่า เขาไม่ต้องการที่ว่ามันแฉะมากเกินไปนะครับอ่า เขาต้องต้องการที่จะว่าเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่รากหากินนะครับเนี่ยใช่หมดนะครับนี่นี่ขึ้นมา อ่านี่นะครับ อ่า นะ อ่านี่นะครับนี่ครับนี่ครับเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูข้างในอีกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆใช่ไหมเนี่ย นี่ครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ใช่อันนี้ใช่นะครับนี่ นี่คือรากทุเรียนนะครับใช่หมดนะครับเนี่ยเขาขึ้นมานะครับเนี่ย โอ้อันนี้ขาดเลยเอาไม่เป็นไรนะครับเอาเนี่ย นี่ครับ ขึ้นมานะครับเนี่ยเนี่ย ขึ้นมานะครับเขาขึ้นมาหากินนะครับเขาชอบแบบนี้นะครับรากทุเรียนเพื่อนๆนะนี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆใช่หมดเลยนะครับนี่นี่นี่คือรากทุเรียนนะครับนี่นี่ อ่านี่นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยเขาขึ้นมาอยู่กับหญ้าเลยนะครับเนี่ยเขาขึ้นมาหญ้าเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะที่ผมว่าหญ้าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยชอบเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยใช่นะครับ เนี่ยรากทุเรียนต้องการแบบนี้นะครับเพื่อนยังปกอ่าผมเอาหญ้าคลุมไว้นะครับนี่นะครับ อ่าก็ การตัดหญ้าก็ตัดลงเตียนประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ไม่ถึงกับเตียนแบบว่าขุดดินนะครับที่ผมทำเนี่ยก็ประมาณนี้ ก็คือเนี่ยวันนี้ก็จะนำเพื่อนมาดูรากทุเรียนนะครับที่เขาต้องการนะครับเขาต้องการแบบนี้นะครับ ที่สวนผมก็ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูนะครับ ทุเรียนมูซันคิงต้นนี้แล้วก็ดูที่ความชุ่ม รากทุเรียนเนี่ยประมาณนี้เขาชอบแบบไหนนะครับทุเรียนเล็กนะครับ ต้นนี้ก็ไม่เล็กแล้วครับโตแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนมาดูนะครับรากทุเรียนที่ต้องการดินนะครับ ดินความชุ่มประมาณไหนนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ